สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะครับ ใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะยังมีข่าวของเชลซีมาฝากกันเหมือนเดิม บทสัมภาษณ์หลังเกมนะฮะ โอ้โห เรื่องของอนาคตมาริสการวมไปถึง เรียกว่าบทสัมภาษณ์ของอดีตนักเตะที่ออกมาสับทางมาริสกามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบสดชื่น คลายร้อนนี่ต้องแนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ฝากฟองน้ำ Shrink ครับ Shrink Magic Sponge ครับ เกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับ อยากที่จะทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดให้สะอาดเหมือนใหม่นะฮะ แนะนำให้ซื้อ Shrink เนี่ย เรียกว่า ติดรถเอาไว้เลยครับ ทำความสะอาดง่ายแค่จุ่มน้ำไม่ต้องใช้สารเคมีก็ทำความสะอาดได้แล้วนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ Shopee นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ก็สามารถเรียกว่าสั่งซื้อได้โดยที่ใส่โค้ดส่วนลดไว้ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ไปว่าถึงข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก Daily Mail ครับ อย่างที่จั่วหัวไว้เนี่ยบอกว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีของมาริสกาเนี่ยยังคงปลอดภัยนะครับ ตอนนี้สโมสรยังไม่มีแผนจะปลดทางมาริสกาแล้วก็พร้อมให้โอกาสเต็มที่ แล้วก็โฟกัสกับการลุ้นจบ top four ในช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับแหมเปิดหัวมานี่แฟนเชลซีนี่เจอข่าวนี้ก็ไปก็เซ็งเลยนะฮะ ขณะเดียวกัน Daily Mail ก็บอกว่ามาริสกาเนี่ยโดนแฟนบอลบางกลุ่ม ที่นั่งใกล้กับพื้นที่สื่อเนี่ยตะโกนระหว่างว่าระหว่างเกมนะครับว่ามันน่าเบื่อ ขณะที่การแข่งขันกับอิปสวิชทาวน์กำลังดำเนินอยู่ ส่วนจาคอบซินเบิร์กครับรายงานบอกว่าลอเรนซ์จวและพอลวินสตันลีย์เนี่ยยังคงได้รับการสนับสนุนจากทางเบดัตเอ็กบาลีนะครับก็ สองคนนี้นี่เหนียวแน่นนะฮะน่าจะอยู่เป็นนะฮะส่วนฝั่งของโรมาโน่รายงานบอกว่าเชลซีและแมนยูเนี่ยได้เริ่มติดต่อพูดคุยกับคนใกล้ชิดของเลียมดีแลปเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ทั้งสองสโมสรเนี่ยได้สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์รวมถึงระดับค่าเหนื่อยที่นักเตะคาดหวังนะครับฝั่งเชลซีเนี่ยมีการเจรจาต่อเนื่องในดีลดีแลปมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์ครับว่าเชลซีเนี่ยเอาดีแลปแน่นะฮะ ก็ ดูแล้วไม่น่าพลาดสำหรับเลียมดีแลปอยู่ที่ว่านักเตะจะเลือกใครเท่านั้นแหละ นะครับขณะที่สื่อในลอนดอนอย่างลอนดอนเวิลด์ครับอันนี้ก็ตีไว้ลือเหมือนกันบอกว่าเชลซีมั่นใจว่าดีแลปนะฮะหัวหอกของอิปสวิชทาวน์จะเลือกย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์แทนที่จะไปแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมาเรสกาเนี่ยต้องการดึงนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทีม นอกจากนี้ก็ยังยืนยันนะฮะ สื่อท้องถิ่นก็บอกว่าเชลซีกำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวดีแลปจากอิปสวิชทาวน์ ส่วนโรมาโน่รายงานเพิ่มเติมครับว่าหลายทีมใหญ่ใน Premier League เนี่ยกำลังเดินหน้าเต็มที่ในการคว้าตัวดีนฮุยเซ่นจากทั้งเชลซีลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็พวกนี้ก็ให้ความสนใจหมดนะครับ สนใจจะดึงฮุยเซ่นแบบจริงจังด้วย เรอัลมาดริดกำลังชั่งใจอยู่ครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยก็ได้สอบถามไปด้วยเช่นกันนะครับ สื่อในอิตาลีครับรายงานนะสื่อดังบอกว่าเจมี่ไบโนกิเทนเนี่ยได้แจ้งกับดอร์ทมุนด์ว่าต้องการย้ายออกจากทีม โดยเชลซีเป็นทีมเต็งครับที่จะคว้าตัวเจมี่ไบโนกิเทนโดยนักเตะเนี่ยต้องการย้ายกลับมาเล่นใน Premier League นะครับอันนี้เป็นข่าวเหมือนแบบ กลับมา rerun อีกรอบนะเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วก็มีข่าวว่านักเตะอยากย้ายนะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานบอกว่าอาร์เซนอลไม่มีแผนจะเซ็นสัญญาถาวรกับสเตอร์ลิงและเตรียมที่จะส่งตัวเขากลับมาที่เชลซีนะครับอันนี้ไม่แปลกใจนะฮะ ขณะเดียวกันจาดอนซานโชครับให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือคือนี่เป็นหนึ่งในประตูที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับและมันทำให้ทีมเรามีแต้มแต่ผมอยากได้สามแต้มมากกว่าต่อให้ผมไม่ได้ประตูยิงประตูไม่ได้เนี่ยก็ยอมนะครับแต่พวกเราต้องเดินหน้าต่อไปและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ ส่วนฝั่งของมาร์คคูคูเรย่าครับออกมาบอกว่า ถ้าเราเล่นเกมเร็วเนี่ยเรารู้ดีว่าจะสร้างโอกาสได้เยอะซึ่งเราก็ทำแบบนั้นได้จริงๆครับในเกมอิปสวิชทาวน์แต่ผู้รักษาประตูของพวกเขาก็เซฟดีได้หลายจังหวะ เรายิงได้สองประตูและจริงๆก็น่ายิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ความจริงคือเราทำแต้มหลุดไปสองแต้ม ตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาใหม่ครับนี่คือช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเราทุ่มเทกันมาตลอดเพื่อมาถึงตรงนี้ตอนนี้เราต้องฟื้นตัวให้เร็วและเปลี่ยนความคิดเพราะวันอาทิตย์มีเกมหนักรอเราอยู่ นอกจากนี้คูคูเรย่าก็บอกว่าความจริงคือเราต้องเดินหน้าต่อไป ยังมีเกมให้เล่นอีกหลายนัดนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองแต่เราต้องกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมและเล่นให้ดีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ ขณะเดียวกันครับคลินตันมอริสันครับ อดีตกองหน้าพาเลซออกมาวิจารณ์มาเรสกาครับ เขากำลังตัดสินใจอะไรแปลกๆหลายอย่างผมรู้จักแฟนเชลซีครับ หลายคนเลยและพวกเขาไม่มีใครแฮปปี้กับมาเรสกา การตัดสินใจของเขาไม่ถูกต้อง และการชนะเพียงแค่ห้าจากสิบหกเกมหลังสุดในลีกเนี่ยมันแย่มากๆเชลซีหลุดจากพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแน่ๆเพราะพวกเขาไม่มีโปรแกรมที่ง่ายเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล ขณะเดียวกันเจเรียโคเกอร์นะครับ อดีตกองกลางของเวสต์แฮมก็ออกมาสับเหมือนกันบอกว่าไม่ว่าคุณเป็นผู้จัดการทีมหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องแสดงความทะเยอทะยานออกมาให้เห็นอยู่เสมอ แต่สิ่งที่มาเรสกาพลาดที่สุดคือตอนนี้ที่ทีมกำลังฟอร์มดีๆเนี่ยเขากลับพูดว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นับจากนั้นทุกอย่างค่อยพังลงครับมันไม่เป็นผลดีกับเขาเลยครับและเหมือนว่าเขากำลังพูดจาไล่ตัวเองออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะกระแสตอบรับแฟนบอลมันแย่มากๆขณะเดียวกันฮูสกอร์ก็บอกว่าเชลซีเป็นสโมสร ใน Premier League ที่พลาดโอกาสทองมากที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ เจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับโอ้โห <coughs> ก็ถือว่า หนักมากๆนะฮะสำหรับ ทางด้านของ สถิติก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่า พลาดเยอะมากนะครับที่เหลือเนี่ยจากข่าวก็มีรายงานจากเอลนาซิองนาวนะครับอันนี้ก็ตีไว้เป็นลือนะฮะบอกว่าฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยพยายามผลักดันให้แอตเลติโกมาดริดยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเอนโซ ฟ r นันเดสนะครับเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินามาร่วมทีมนะครับอันนี้ก็อยากให้ตีไว้เป็นลือก่อน นะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานจากเดวิดออนสตีนครับบอกว่าวิลล่าเนี่ยใกล้คว้าตัวเซเวเร่เนปานนะครับนี่เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่ง wonderkid ใครเล่น เอฟ เอ็ม นี่เจอประจำนักเตะจากโรเซนบอร์กวัยสิบเจ็ดปีมาร่วมทีม นอกจากนี้ออนสตีนรายงานว่าแมนยูแมนยูไนเต็ดทางกุนซือรูเบนอโมริมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของอองตวนเซเมนโยซึ่งบอร์นมัธต้องการค่าตัวเซเมนโยที่หกสิบห้าล้านปอนด์นะครับ นอกจากนี้เนี่ย มีรายงานจากทางฝั่งคริสเตียนฟอฟครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตาดูคิงส์ลีย์โคมอง กับสถานการณ์ของเขาในทีมไบเยิร์นมิวนิกซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าโคมองมาร่วมทีมเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ก็สกายในเยอรมันเนี่ยบอกว่า ทอตแนมฮอสเปอร์นะครับต้องการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิก และต้องการลดค่าตัวของมาติสแตลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็แสดงว่าสเปอร์เนี่ยก็อยากที่จะเซ็นสัญญาถาวรเช่นกันนะครับ ที่เหลือข่าวเชลซีเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะบทสัมภาษณ์ซะเยอะส่วนใหญ่ก็จะโจมตีนั่นแหละ โจมตีมาเรสกามีเพิ่มเติมก็คือมีรายงานว่าแอนโทนีเทเลอร์ครับจะทำหน้าที่ตัดสินในเกมฟูแล่มกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ